ประตูหนึ่งนะนี่ประตูหนึ่งเมื่อกี้ก็หอพักฝั่งนั้นนี้เราเดินมาอ้อมไกลมาก นี่หนึ่งประตูนะ เดี๋ยวเราจะออกไปละ ของกินทั้งนั้นเลยเนี่ย เดินเข้ามาก็ต้องสแกนหน้าออกไปก็ต้องสแกนหน้าเดี๋ยวผมให้ไปดูแล้วกันเพราะตอนนี้มีสแกนหน้าแล้วไปไหนก็ได้แล้วนี่อาม่าอาม่าอาม่า นี่ของกินก็พวกเนี้ย เนี่ยของกินพวกเนี้ยไหม นี่นี่ ขากลับเราก็ต้องสแกนออกนะครับ นี่ สแกนหน้า
เหมือนที่นี่เขาไม่อันนี้เอาหางรถ อันนี้ก็หางรถ
ไปเข้าคิว
อันนี้หางรถนะคะนี่หาง
ไปไหม แต่ละคนเห็นไหม จับสแกนหน้าแล้ว นี่ ไป นะเขาบอกแล้วเชื่อเห็นไหมนี่ เว้ย นี่เห็นไหมออกแล้ว
เอ้ยหนูชอบ มันเป็นมอแล้วแบบเป็นยังไง
เห็นไหมออกแล้วนี่ก็มาช้อปปิ้งโอ้ยออกนอกมหาลัยแล้ว ก็ของกินทั้งนั้น นี่ประตูมหาลัยอยู่นี่นี่ประตูมหาลัย นี่ประตูมหาลัยประตูข้าง จะกินอะไรดีมีทุกอย่างเลยโอ้โหถึงว่าวัสันก็มี ทุกอย่างก็มีมีหมดเลยดู นี่คือข้างมหาลัย ไป นี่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 ไป แถวนี้ก็ต้องมาหลังร้านหลังมอ นี่นี่ ก็คือมันติดห้างไงติดมอเนี่ยมันก็ต้องมีเนี่ยเห็นไหม ติดมอเสร็จเดี๋ยวพาไปชมแล้วกันนะ นี่ออกมาห้องแล้วโอ้ซอเลย ติดนะออกมาละ ก็ไม่รู้จะกินอะไรไม่รู้ ต้องเดินข้ามอ่ะ ถ้าจากนี้ต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้น เออไป นี่ของกินทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไปดูไหมแม่ไปดูร้านนี้